เมื่อวานนี้ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปว่าดีนเฮนเดอร์สันเขามีโอกาสได้เจอกับเอริกเทนฮากเป็นครั้งแรกนะครับต่อหน้าเลยมีโอกาสพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนะกันและที่สำคัญครับเขาได้โชว์ฝีมือให้บอสของเราเห็นว่าเขามีความเหมาะสมแค่ไหนในการเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ united ต่อจากดาบิด เดเคอา วันนี้ครับมีการรายงานผลการเจอกันเมื่อวานนี้แล้วจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบเดี๋ยวผมเล่าให้ได้ฟังกันพร้อมกันนะครับขาออกที่เราจะขายนักเตะออกไปเนี่ยว่ากันว่าอาจจะต้องโบกมือลาหมดยุคของแม็กเฟร็ดแล้วนะครับนั่นก็คือเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ที่กำลังจะมีทีมอื่นซื้อไปเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ แต่ว่า Big News ครับผมไปเริ่มที่ทางฝั่งของแฮร์รี่เคนก่อนครับเพราะว่าบิลสื่อดังของเยอรมนีรายงานแบบรุนแรงเลยว่าโทมัสทูเคิลครับกุนซือของบาเยิร์นลงทุนบินไปหาแฮร์รี่เคนถึงบ้านที่ลอนดอนเลยนะครับคนรายงานคือคริสเตียนฟอก เบอร์หนึ่งของบิลเลยอารมณ์ประมาณออสตินของแอตเลติกอ่ะบอกทูเคิลไปง้อไปคุย กับทางฝั่งเคนเองเลยแล้วมีคำ quote หลุดออกจากปากของนักบอลว่า I want to win Champions League ผมอยากได้แชมป์ UCL อันนี้อ้างกันดื้อๆเลยนะครับและแหล่งข่าวอังกฤษก็เอามาเล่นต่ออันนี้มาจากเยอรมนีนะฮะโอ้โหแบบมาแบบโหดเลยนะครับหลังจากมันมีกระแส เมื่อวานนี้ว่าอูลี่เฮอร์เนสตอนนี้กลับเป็นบอร์ดบริหารของบาเยิร์นแล้วนะลังเลว่าจะทุ่มเงิน80ล้านปอนด์ให้สเปอร์ดีไหมคือเขาทุ่มผมว่าเขาได้แน่นอน แต่เขาคิดตรงที่การลงทุนครั้งนี้มันเกือบ100ล้านนะ แล้วอีกไม่กี่เดือนเนี่ยแฮร์รี่เคนมีโอกาสโดนปล่อยฟรีเนี่ยมันควรที่จะ spend เงินครั้งนี้หรือเปล่าบาเยิร์นเริ่มลังเลทูเคิลบินไปหาแฮร์รี่เคนเหมือนพูดคุยกันเลยนะครับถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ยโอกาสย้ายซบบุนเดสลีกาสูงมากๆแต่มีภาพภาพหนึ่งในบ้านของเคนฮามากเลยครับเขาอุ้มลูกเขาดูเปปป้าพิกด้วยถ้าคุณมีลูกนะฮะเชื่อว่าลูกของคุณน่าจะดูการ์ตูน เป็นการ์ตูนที่ฮามากเลยนะครับแฮร์รี่เคนกับลูกดูด้วยนะฮะทีนี้ครับเมสัน เมาท์ของเราบ้าง หลังจากที่มาตรวจร่างกายและเมื่อวานนี้ก็มีภาพหลุดออกมาว่าถ่ายโปรโมทและหนีบเสื้ออยู่ในจักรแลเสื้อสีแดงของแมนยูนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัดต่อมันเอามาจากประเทศอะไรแค่ชูเสื้อถ่ายโปรโมทเนี่ยมันจะต้องแบบโอ้โหมี special effect บินมาเหมือนสไปเดอร์แมนเลยไหมตัดต่อนานเหลือเกินนี่ถ้ามาจ้างไอ้ไบค์เนี่ยนะเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่จะดีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แขวะน้องหน่อยนะครับทีนี้เมสัน เมาท์ก็คงรอสโมสรชักช้าครับปล่อยคลิปส่วนตัวขอบคุณแฟนเชลซีที่ไหนได้ครับมันเป็นดาบสองคมครับจริงๆเขาพูดดีนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้แฟนเชลซีมานั่งอ่าน statement ของเขาผ่านตัวหนังสือผ่านโซเชียลมีเดียเขาเลยแบบอัดคลิปพูดดีกว่าเพราะว่าได้รับการ support มาเกือบ20
Chelsea fans,
ปีเขามา
speculation
ที่เชล ซีที่คอปแฮมตั้งแต่
in the last 6 months, this may not come as a surprise to you,
6 ขวบ ครับ แต่กลายเป็นว่า
but it doesn't make any
โดนแฟนเชลซีตีกลับ
to tell you that I've made the decision.
บอก ไอ้นี่มันไม่จริงใจ ดูทรงผมมัน
I don't deserve more than just a blank statement.
สิสีผมมัน คนละเรื่องกับ วันที่มา
I wanted to say directly how
เปิดตัวกับแมนยูเลย
I've been
มาถ่ายคลิปอะ
your support over the last year.
เพราะว่าในวิดีโอมันยังเป็น ผมสีบลอนด์อยู่
I know some of you my decision
เลย นี่ถ่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งโอ้โหจริงใจมากเลยโอ้โหกลายว่าเมสัน เมาท์โดน ด่าหนักเลย
I left Chelsea when I was 6 years old
นะครับแกก็คงไม่สนใจอะไรทีนี้ผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาครับ
for a lot winning the
ตอนสมัยเด็กๆ
my
เขา ยิงฟรีคิก
I tried to break my free kick on Ronaldo.
เขาพูดใส่วิดีโอ ว่าเขาจะ
Hit the ball by the valve.
ยิง แบบคริสเตียโนโรนัลโดแล้วโอ้โหฟรีคิกลูกนั้นนี่คือสุดสวยเลยนะครับก็เดี๋ยวรอครับเหลือแค่การชูเสื้อแล้วผมมองว่าเบอร์ก็คงจะได้เบอร์19แน่ๆและวารานจะไปใส่เบอร์4นะครับเดี๋ยวดูว่าผมจะแม่นรอบที่2หรือเปล่าทีนี้อีกข่าวหนึ่งครับที่ผมคิดในใจว่าโอ้โหหาทางลงดีเหลือเกินก็คือมาดริดกับอันเชลอตติครับผมชอบเรอัลด้วยนะครับ ล่าสุดครับ CNN ของบราซิลนะฮะ CNN มันมีหลายประเทศ CNN ของบราซิลรายงานว่า ทีมชาติบราซิลได้บรรลุข้อตกลงเซ็นอันเช่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นมิถุนายนปีหน้า 2024 ความหมายคืออันเชลอตติยังเป็นกุนซือของราชันชุดขาวอีกหนึ่งฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ครับที่จะถึงและเดี๋ยว มิถุนายนปีต่อไปจะมาคุมบราซิลซึ่ง พอมันเป็นเซเลเซาอ่ะทีมชาติบราซิลอ่ะ คุณนึกออกไหมมันไม่มีใครปฏิเสธได้หรอกแล้วมันน่าจะเหมาะนะอันเช่นี่คือคุมบอลสนุกนะครับก็ขอให้เส้นทางครั้งนี้ของคาร์เลโต เดินด้วยกลีบกุหลาบแล้วกันนะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยเจมส์เมดิสันครับถือว่าเป็น week ที่ พิเศษมากสำหรับเขาได้ย้ายทีมจากเลสเตอร์มาอยู่กับทีมใหญ่ กว่าอย่างสเปอร์นะครับเพราะว่าเลสเตอร์ก็ตกชั้นไปแล้วล่าสุดครับภรรยาเขาได้ ให้กำเนิดลูกแฝดครับ ได้ลูกแฝดเลยฮะสำหรับเมดิสันนะครับมีชื่อว่าเดลีล่ากับอีกคนนึงชื่อว่าโรม เป็นสัปดาห์ที่ special มากๆของเมดิสัน ย้ายมาเปิดตัวที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแฟนบอลขอลายเซ็นบึมเลย และเดี๋ยวจะมาเล่นที่เมืองไทยครับที่ราชมังคลาประเด็นคือย้ายมาสเปอร์แล้วเจอกับทีมเก่าเลสเตอร์ที่เมืองไทยเลยนะครับตอนนี้ขายบัตรแล้วนะครับก็ซื้อไปดูได้นะครับน่าจะมีแมตช์เดียวเลยเพราะว่าเปเช ไม่ได้มาเตะที่เมืองไทยแล้วนะยกเลิกไปนะครับก็เหลือเกมเนี้ยที่เลสเตอร์จะเจอกับสเปอร์ ราชมังคลารามคำแหงนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าผมจะเล่าให้ได้ฟังประเด็นเรื่องผู้รักษาประตู นะครับว่าดีนเจอกับเทนฮากแม้ว่าจะเป็นครั้งเดียวแต่ว่ามันมีผลรายงานออกมาแล้วว่า เขาจะสอบผ่านหรือไม่ในการซ้อมมื้อแรกเรียกว่ามื้อนะกับปีศาจแดง และแมนยูจะไปซื้อโกอีกหรือไม่เช่นเดียวกับเฟล็ดกับแม็กโทมิเน่เราต้องโบกมือลาเขาจริงๆแล้วหรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนวันพุธครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ ครั้งหนึ่งผมเคยเอาเสื้อใหม่จากเมกะสโตร์ที่แบบวาง shelf เสร็จแล้วเนี่ย เอามาให้กับทุกคนได้เป็นเจ้าของไปแล้ว 1 ครั้ง 10 ตัว นั่นก็คือเสื้อลายนี้ครับแมนเชสเตอร์ united และมีเครื่องหมายตกกระจายของ Adidas ตัวนี้คือ New Arrival เลย วางปุ๊บ เอาเข้าประเทศมาทันที ได้มาทั้งหมด 10 ตัว มาวันนี้ครับผมได้ล็อตที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อย แต่พอของใหม่ก็ต้องทำใจว่าจะเอามาเยอะๆแบบ 20-30 ตัวเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายุโรปเขาจองกันเร็วมาก สินค้าแบบ new release อะวางปุ๊บ เอาปั๊บ จองกันปุ๊บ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 วันนี้ผมได้มาอีก 5 ตัวอ่ะเอาให้ดูลุกขึ้นนี่ ตัวนี้เลยครับ ผมอาจจะไม่ได้ใส่รอบนี้เพราะว่าได้ไซส์ L มา 5 ตัว แล้วก็ไซส์ XL อีกแค่ 2 ตัวเท่านั้น ราคายังไม่ได้ลดเลยนะครับ ก็ทำใจ ถ้าสินค้าเซลล์ก็ต้องรอนานประมาณแบบ 3 เดือน 6 เดือน อันนั้นก็จะได้ลดราคามานิดๆหน่อยๆ แต่พอของใหม่วางเมกะสโตร์ไม่ได้ลดราคา เขาบอกจริงๆก่อนหน้านี้มาประมาณ 2007 2008 แหละ นี่จริงๆคือ drop มาแล้ว ก่อนที่แบบ presale พอ presale ช่วงนั้นแพงมากนะครับ รอบนี้เปิดขายแบบธรรมดา นะครับ มีแค่ 7 ตัว 2,390 บาท ใครที่อยากได้สินค้าใหม่นะครับ จัดเข้ามาได้เลย อันนี้ก็คือ Exclusive เฉพาะ 7 คนที่อยากได้จริงๆนะครับ อ่ะ จัดไปได้เลยตัวนี้นะครับ ไซส์ L 5 ตัวครับ แล้วก็ไซส์ XL อีก 2 ตัว นอกนั้น M กับ S ยังไม่มีครับ หมดสต็อกที่แมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือ 7 ตัววันนี้ 2,390 บาทไลน์มาได้เลยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ฮะ ไอกระเป๋า boot bag เหลืออีก 7 ใบสุดท้าย อันนี้อย่างที่ผมบอกครับ ว่าเราสามารถเอาไปไว้ในรถได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ เผื่อว่ากันกลิ่นที่มันแม้ว่าคุณจะเป็นคนสะอาดแค่ไหนครับ แต่คุณเอารองเท้าฟุตบอลรองเท้าผ้าใบ หรือแม้กระทั่งเป็นรองเท้าส้นสูงที่เราใส่มาตลอดทั้งวันส้นเตี้ยอะไรแบบเนี้ย ไปไว้ในรถโดยเฉพาะรถแบบ SUV ไม่มี กระโปรง รถข้างหลังปิดมิดชิดมันมีกลิ่นแน่ๆนะครับ อันนี้สามารถที่จะใส่ boot bag boot bag ก็คือกระเป๋าใส่รองเท้า แล้วก็วางข้างๆคนขับแบบนี้ได้เลยตาม insert นะเพราะฉะนั้นอันนี้ของดีนะฮะเหลือ7ใบสุดท้ายนะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ ได้มา1,000กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ปล่อยที่ 1,250 บาท 7 ใบสุดท้าย วันนี้ปล่อยสินค้า 2 ตัวก็คือเสื้อตัวใหม่ United และ boot bag กระเป๋าเก็บรองเท้าครับ เรียกได้ว่าปากพระร่วงแท้จริงครับสำหรับป๊อปวีระพลนะครับ เพราะว่าพอด่ามไปปุ๊บเปิดตัวปั๊บเลยครับเมสันกับแมนเชสเตอร์ united เพราะฉะนั้นครับผมจะเอาประเด็นเรื่องอันเดรโอนาน่ากับโกใหม่ปีศาจแดงไว้ท้ายคลิป และเอาคำพูดของ MOUNT ที่เพิ่งหลุดมาเมื่อกี้นี้นะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ MUTV statement เนี่ยอยู่ในมือผมเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะแปลให้สดๆให้ฟังตรงนี้เลยครับ Exclusive แน่นอนคำพูดแรกของเขาหลังจากสวมเสื้อแดงก็คือ It's never easy leaving the club where you grew up มันยากมากที่จะย้ายจากสโมสรหนึ่งที่เราเข้าไปตั้งแต่เด็กๆ But Manchester United will provide an exciting new challenge for the next phase of my career แต่ชื่อของแมนยูเนี่ยมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับอนาคตความเป็นนักฟุตบอลของผมในอนาคตแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมพูดเป็นภาษาไทยเลยนะฮะการที่ผมได้มาจอยที่นี่เนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าแมนยูเนี่ยมี squad มีทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหน ผมรอไม่ไหวแล้วในการที่จะช่วยให้สโมสรเนี่ยได้แชมป์ต่อจากนี้ ทุกคนคงเห็นว่าปีศาจแดงมีการก้าวที่กระโดดหลังจากการคุมทีมของเอริกเทนฮากผมได้คุยกับ manager ได้ discuss his plan ได้คุยได้วางแผนกันแล้ว โอ้โห ผมไม่มีอะไรตื่นเต้นไปกว่านี้สำหรับซีซั่นที่จะถึงนี้ และก็พร้อมให้เขาใช้งานและคาดหวังมากๆ I'm hugely ambitious ก็คือผมเป็นคนที่ทะเยอทะยานและใฝ่ฝัน ผมรู้ว่าการคว้าแชมป์ที่นี่เนี่ยมันจะ amazing แค่ไหน ผมจะทำทุกอย่างเอาประสบการณ์ทั้งสิ้นทุกอย่างที่มีมาให้กับแมนเชสเตอร์ united นี่คือคำพูดของเมสัน เมาน์ยอดเยี่ยมมาก ส่วนจอห์นเมอร์เทอร์ครับ football director ของแมนยูบอกว่าเมสัน เมาน์เป็นคนที่ฉลาดมากเป็นนักฟุตบอลที่เก่ง มีเทคนิคที่ดีและมีคุณภาพมีคุณภาพในการเติมเต็มความเป็นปีศาจแดง เราได้เขามาแล้วเราก็มีสไตล์การเล่น ทุกคนรู้ดีว่าทั้งเทนฮากรวมถึงสตาฟโค้ชมองไปในอนาคตว่าเมสัน เมาน์จะช่วยเราได้ เขาเป็นนักเตะ world class เป็นเกมเป็น intelligent ก็คือเป็นคนที่รู้แท็กติกเยอะมากนะครับ หลังจากนี้ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันไปนานๆนะครับ ปีศาจแดงเซ็นเมาท์ที่ราคา 55 บวก 5 นะครับ ก็ประมาณ 60 ล้านปอนด์แต่ว่าอีก 5 ล้านปอนด์ไปจ่ายทีหลัง ค่าเหนื่อยนะตรงนี้ยืนยันกัน 2 สื่อ Daily Mail กับ Manchester Evening News รายงานว่าไม่ถึง 300,000 นะครับ จบที่ 250,000 ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับ ก็เปิดตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อย และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือเมสัน เมาน์ได้หมายเลข 7 ครับทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลยนะครับ เพราะตอนแรกคนก็มองกันว่าน่าจะได้เบอร์ 19 หรือเปล่า ก่อนหน้านี้อยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้เบอร์ 8 แต่มีสายรายงานครับว่าหมายเลข 7 เนี่ยเมสัน เมาน์เคยใส่ตอนสมัยอยู่อะคาเดมี่กับเชลซีครับ ช่วงก่อน 10 ขวบครับ โอ้โห ได้เบอร์ต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดเลยครับ จะกดดันขนาดไหนครับเนี่ย ทีนี้ครับเราไปที่ผู้รักษาประตูนะครับ อังเดรโอนาน่ายังคงเป็นเต็งหนึ่งในการเป็นมือหนึ่งของปีศาจแดงอยู่นะครับ การเจอกันเมื่อวานนี้ของเทนฮากและดีนเฮนเดอร์สันครับไม่มีสัญญาณบวกอะไรขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ตามรายงานก็คือดีนไม่พร้อมในการเป็นคู่แข่งแย่งชิงเบอร์หนึ่ง คือตอนนี้ซามูเอล แรคเฮิร์สรายงานนะครับว่าพ่อผีนะ บอกว่าเทนฮากเนี่ยยังลังเลว่าถ้าหากซื้อโอนาน่ามาก็ยังอยากจะเก็บดีนเฮนเดอร์สันไว้ด้วย ดีนเฮนเดอร์สันอยู่ในสถานะเดียวของดาบิดเดเคอาเป็นตัวแทนของเดย์หลังจากเดย์ออกไปแล้วก็คือ เผื่อเอาไว้ถ้าเซ็นโอนาน่าไม่ได้จะให้เฮนเดอร์สันเป็นมือหนึ่งแต่ถ้าหากเซ็นโอนาน่าได้ยังไม่การันตีมือหนึ่งให้ใครทั้งสิ้นก็ต้องไปวัดฝีมือกันข้างหน้าซึ่งดีนไม่ happy ในกรณีนี้เฮนเดอร์สันมีความรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมในการเป็นมือสองอีกแล้วเพราะความเป็นมือสองเขาทำให้หลุดฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเขาจะอยู่แมนยูต่อเมื่อเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นซึ่งเทนฮากการันตีไม่ได้สกายอิตาเลียบอกว่าภายในวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้แมน united จะยื่น ข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งที่2ให้กับอินเตอร์มิลานอย่างแน่นอนซึ่ง จูเซปเป้ มารอตต้าก็ออกมาพูดแล้วว่าแมนยูเตรียมที่จะ offer ที่2อินเตอร์ต้องการ60แมนยูจ่ายที่40อาจจะเจอกันตรงกลางที่50ล้านยูโรหรือ43ล้านปอนด์นะครับณตอนนี้โอนาน่ายังคงเป็นเต็งหนึ่งของเอริกเทนฮากหลังจากที่ตัวของผู้จัดการทีมชอบมากและอยากหวังให้ดีนเฮนเดอร์สันอยู่ต่อแต่ในมุมนี้ดีนยังอยากไปนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไปกันที่เฟล็ดอย่างรวดเร็วครับเฟล็ด ไปโพสต์ภาพหนึ่งปักหมุดเอาไว้ว่าอยู่ที่ลอนดอนครับคุณผู้ชม คนก็เลยบอกโอกาสที่พอตอนนี้เมสัน MOUNT เปิดตัวแล้ว เฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยมันจะต้องมีคนไปแน่ๆ 100% นะครับเดี๋ยวขาออกแมนยูจะค่อยๆออกภายในสัปดาห์นี้เฟร็ดปักหมุดอยู่ลอนดอนณตอนนี้มี2ทีมที่จีบเขาอยู่ก็คือฟูแล่มของมาโกซินวาและโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ CBS Sport รายงานทั้งสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เฟร็ดมีโอกาสโดนขายทั้งคู่ถ้าหากได้เงินมา โดยเฉพาะทางฝั่งมิดฟิลด์ของบราซิลที่อายุเข้าเลข3แล้วเทนฮากไม่งอเขาเลยแล้วก็ไม่ใช้เขาในช่วงท้ายซีซั่นด้วยเฟร็ดจะย้ายออกจากแมนยูแน่นอนอยู่ที่ว่าจะไปลอนดอนตามที่เขาโพสต์หรือจะไปอิตาลีกับหมาป่าโรม่านะครับในขณะที่สกอตแม็กโทมิเน่ โรม่าตามจีบเช่นเดียวกันครับเพราะว่าโชเซ่มูรินโญ่เป็นคนที่ ปั้นเขามาตอนที่อยู่กับปีศาจแดงมูรินโญ่ปั้นหลายคนนะครับฟันกาวปั้นและสอนมูรินโญ่ได้ปั้นสกอตแม็กโทมิเน่มีทางฝั่งของเอริกไบยี่เมสันกรีนวูดเนี่ยผมนอกเรื่องนิดนึงนะครับเอาที่กรีนวูดเนี่ยถึงขนาดว่ามีครั้งหนึ่งนิกกี้บัตเคยเล่าให้ฟังนะครับว่ามูรินโญ่บอกไอเด็ก15เนี่ยดูซ้อมดีนะเอามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ไหมแต่นิกกี้บัตบอกไม่ได้เพราะว่าเมสันยังคงต้องไปโรงเรียนอยู่เราฝ่าฝืนกฎตรงนั้นไม่ได้จนอายุ16ปีครับมูรินโญ่ก็เรียกเมสันกรีนวูดมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็ได้ลงเล่น นะครับแมนยูตอนนี้3นักเตะที่เคยอยู่กับโชเซ่เนี่ยมีรายชื่อโพพันกับโรม่าทั้ง3คนก็คือเฟร็ด สกอตแม็กโทมิเน่รวมถึงกรีนวูดนะครับแต่กรีนวูดเนี่ยจะเป็นสัญญายืมตัวว่าเทนฮากไม่ยอมขายขาดส่วนแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดเนี่ยคนใดคนหนึ่งโรม่าอยากได้นะครับแต่ว่าแม็กโทมิเน่ก็มีนักหนึ่งทีมที่อยากจะได้เขาไปร่วมทีมก็คือไบรตันครับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละครับเพราะว่า เขากำลังจะปล่อย มอยเซสไกเซโดเชลซีคือตามจีบอยู่เพื่อมาเล่นกับเอนโซเฟร์นันเดส คนที่จะไปแทนทางฝั่งของ ไคเซโดเขาบอกกันว่าจะเป็นแม็กโทมิเนและด้วยความอายุน้อยไบรตันพร้อมทุ่ม 40 ล้านปอนด์ก็ต้องมาดูว่าจะออกไปทั้งคู่เลยหรือเปล่าแต่ตามรายงานของ วงใน เทนฮากอยากเก็บคนใดคนหนึ่งเอาไว้และคนคนนั้นก็คือสกอตตี้ด้วยความที่อายุน้อยกว่าและเขาเป็นคนที่ชอบแม็กโทมิเนมากร่างกายแข็งแรงเล่นตามสั่งและที่สำคัญเขาเป็นคนนั่งไม่บ่นนั่นเองนะครับแม็กโทมิเนเป็นคนที่สามารถเป็นตัวสำรองได้และเป็นนักเตะ homegrown เป็นนักเตะ academy ใจจริงเทนฮากอยากจะเก็บสกอตเอาไว้ ให้มันเป็นตัว standby ของอีเล็กเซนของ MOUNT ของคาเซมิโร่แต่อยู่ที่นักฟุตบอลจะโอเคหรือเปล่าเขาเป็นคนไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ในแง่ลบแต่เฟล็ดย้ายออกจากแมนยูแน่นอนฟันธงนะตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือล่าสุดครับแมนยูได้ตัวแรกมาแล้วก็คือทางฝั่งของเมสัน เมาน์นะครับ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เซ็นสัญญากัน 55 บวก 5 ล้านปอนด์นักเตะตัวแรกของ ทางฝั่งเอริกเทนฮากนะครับที่สามารถเอาชนะทั้ง ลิเวอร์พูล อาร์เซนอลก่อนซื้อเดแคนไรท์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกที่ทูเคิลตามจีบอยู่ นะครับ เมสัน เมาน์เอาจริงๆตั้งแต่สมัยก่อนคือเป็นคนที่คนติดภาพว่าเป็นเด็กเส้นของแฟรงค์แลมพาร์ดมาจากดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่กับเชลซีตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่เขาได้สลัดภาพนั้นหลุดออกไปเมื่อโทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมแต่ MOUNT ยังคงอยู่ในทีมเขาต่อไป และได้เป็นหนึ่งในนักเตะคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กับ ทีมสิงห์บลูและเป็นคนจ่ายให้ไคฮาแวร์ตยิงประตูทุกคนรู้ดีครับว่า MOUNT เก่งแค่ไหนและแกเรต เซาธ์เกตเรียกติดทีมชาติ ผมยังติดตายลูกยิงวอลเล่ลูกนั้นอยู่เลยนะครับจนมาถึงยุคต่อไปของแกรมพอตเตอร์แกก็ยังเป็นตัวหลักและก็มีอาการบาดเจ็บ ในช่วงท้ายซีซั่นเพราะฉะนั้น MOUNT จะเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่เทนฮากรอคอยมา ต่อจากเฟรงกี้เดยองที่ไม่สามารถที่จะไปซื้อเขาได้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ Hot News Big News ที่มาแบบ ปัจจุบันทันด่วนก็ขอ คุยเรื่องอันเดรโอนาน่า ในคลิปต่อไปแล้วกันเพราะว่ามันมีสถิติที่เปรียบเทียบกับดีนเฮนเดอร์สันเปรียบเทียบกับดาบิดเดเคอาเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันจะได้ให้เวลาอีก1วันเพราะผมมาขอเวลาคุณ 2-3 วันว่าผมขอดูการตัดสินใจของดีนก่อนเพราะมันเป็นคนอีโก้รอบนี้ยังคงเห็นว่า ยังอยากไปฟอเรสต์อยู่โอกาสอยู่ต่อก็วัดกันวันต่อวันเขาไม่พร้อมจะเป็น DKR ที่แบบสโมสรจะเอายังไงต่อ นะครับไม่ยอมเป็นมือสองอีกแล้วนั่นคือ ความคิดของเขาเพราะการเป็นมือสองจะทำให้เขาไม่สามารถติดทีมชาติได้ยอมไปอยู่ทีมเล็กแต่เป็นตัวจริงดีกว่านะครับนั่นคือ คำพูดของดีนเฮนสันล่าสุดนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อ united ตัวใหม่จากเมกาสโตร์นะครับตัวนี้เคยปล่อยไปแล้ว10ไซส์ M อะไรพวกนี้ รอบนี้ล็อตที่2มาทั้งหมด7ตัวครับได้ไซส์ L มา5ได้ไซส์ 2XL มาอีก2อันนี้คือ New Arrival จาก Mega Store คนที่แบบอยากจะให้แบบเอาของวาง shelf ที่อังกฤษแล้วเอาเข้าเมืองไทยเลยนี่คือตัวนั้น นะครับแต่ว่าพอมันเป็น ของใหม่เนี่ยไซส์มันก็จะผลิตและขาดขาดเกินเกินแบบนี้ฮะก็ได้มาแค่ 7 ตัว M ก็ไม่มี S ก็ไม่มี มีแค่ L 5 XL 2นะครับตัวนี้ที่อยู่ในมือผมผมก็ใส่ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าไซส์ L ยุโรปมัน ใหญ่สำหรับผมเกินไปนะครับใส่แล้วมันหลวมๆหน่อยแต่ว่าคุณใครที่ใส่ L ก็พอใส่ได้นะครับแต่ถ้าใส่ XL ก็ได้เลยนะครับส่วน XL ยุโรปหรือว่า 2XL ไทยก็ยังมีอีก2ตัวนะครับมาจัดไปได้เลย 2,390 บาทอันนี้คือลดจาก 2,900 นะเห็นที่เขาบอกนะครับราคามันก็จะสูงนะเพราะมันเป็นสินค้าใหม่นะครับก็สลับกันไปแล้วเผื่อใครอยากได้จริงๆในขณะที่ boot bag หรือกระเป๋าเก็บรองเท้าครับเราเหลืออีก7ใบนะครับหลังจากเมื่อวานปล่อยไปแล้วอันนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบพก พวกรองเท้าผ้าใบรองเท้าสตั๊ดรองเท้าส้นสูงส้นตึกส้นเตี้ย และเอาไว้ในรถยนต์มันจะกันกลิ่นได้ดีมากๆนะครับเผื่อใครโดยเฉพาะใครที่ขับรถแล้วมันไม่มีกระโปรงหลังอะขับ SUV BMW X1 Mercedes-Benz GLA HRV Honda อะไรเงี้ยที่มันแบบทั้งคันมันไม่สามารถแยกส่วนกันได้คุณต้องมีกระเป๋าที่เก็บรองเท้าแบบมิดชิดมีซิปปิดแบบนี้นะครับตอนนี้เหลืออีก7ใบสุดท้ายนะครับ MUFC Boot Bag ได้มาราคาไม่แพงด้วย 1,250 บาท 7ใบสุดท้าย ไลน์มาหาได้เลย อ่ะประมาณนี้ครับใครอยากได้ไหนก็ทักน้องผมนะครับ เมสัน เมาท์เป็นนักเตะใหม่ของแมนยูเรียบร้อยแล้วผมก็กล้าฟันธงว่าคนที่2ผมมั่นใจว่าแมนยูจะปิดอังเดโอนาน่าและคนที่3จะเป็นลาสมุนฮอยลุน ในวันนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตกันใหม่บ๊ายบายดูกันวันต่อวันครับ